สวัสดีครับ ผม ส.นาคำครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องทำลายเอกสารนะครับ อันดับแรกก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็มากดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ อันนี้คือถอยหลังนะครับ นี่เราก็ป้อนเอกสารเข้าไปนะครับ มีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะขึ้นเยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะก็จะติดนะครับทุกคน ขึ้นไฟสีส้มนะครับ ก็พยายามใส่ให้มันไฟกลางๆ เอานะครับ เครื่องจะได้ทำงานไม่หนักนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันติดก็กดถอยหลังแบบนี้ครับ ติดนะครับทุกคน ใส่เยอะเกินไป นี่ครับ
ว่ามันไปละ
กระดาษติดนะครับทุกคน เราจะแก้ปัญหายังไงครับ ถ้ากระดาษติด
กระดาษติด
ครับ
ก็เสียบปลั๊ก
เสียบ ถอยแล้วก็
มันถอยแล้วเด้
ถอยแล้ว กดเข้าไปใหม่
มันติดหม่องใด
มันติดหม่องนี้ จะรอนี่นะ
ต้องดึงออก อ๋อ มันเต็ม
โอ้ กระดาษไม่ติดนะครับ กระดาษเต็ม
ดูนะคะวิธีการ มันเต็ม
กดเข้าไปดู
อ๋อ กระดาษมันติดตรงนี้
จะมีถังใส่นี่นะครับ
พี่ซอถอดปลั๊กให้หน่อย
ถอดปลั๊กครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ
ถอดปลั๊กแล้วเนาะ
แม่น
นี่มันต้องเอาตรงนี้นี่ออก อ๋อ มันเลื่อนไม่ได้ แสดงว่าอันนี้ใส่มาใช่ไหม
แม่น อันนี้คือทดสอบให้มันพ้อปัญหาซื่อๆ ครับผม
อุ๊ย คมมากเลย นี่ต้องเอาอันนี้นี่ออก
เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหากันนะครับ สวัสดีครับ